เอิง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 เอย เอิงเอิงเอิงเอย
ถึงเดือนกันยาของทุกปี ก็จะมีงานเกษียณใหญ่ ปีนี้ก็เช่นกัน เราจัดงานเกษียณให้
อาหารทั้งหวานข้าว ตักกันยาวๆกินกันตามสบาย
ถ้ากินกันไม่หมด ให้ห่อใส่รถเอากลับบ้านไป
ปีนี้ใครเกษียณบ้าง บอกให้ฟังจะได้ไหม
คนที่หนึ่งเป็นหนุ่มหล่อมีอักษรย่อทั้งยาวและใหญ่
ตัวพอกับตัวรออ๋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 ออาจารย์ไพโรจน์ไง
ท่านสอนอยู่บัญชีแหมมาปีนี้แล้วเกษียณจะได้
เสียดายคนมีฝีมือน่านับถือเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่
ใช้ชีวิตอย่างสมถะสามารถพบปะกับแกได้
สัมมนาเจอที่รถตู้แต่ถ้าอยู่ในมหาลัย
จะเจอตามโรงอาหารชอบไปทานอาหารง่ายๆ
แกดูเป็นคนเงียบๆแต่ข้อมูลเพียบเราไปถามแกได้
นี่แหละคืออาจารย์ไพโรจน์ที่กล่าวมาทั้งหมดแสนประทับใจ
คนที่สองคืออาจารย์กิติยาเดินไปเดินมาในมหาลัย
ชอบหาที่เงียบๆนี่แหละอาจารย์เจี๊ยบนิเทศไง
ดูแกเป็นคนเท่ๆแต่ไม่เกเรนะจะบอกให้
ชอบเที่ยวเข้าวัดทำบุญสนับสนุนศาสนาไทย
ชอบเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์อนาคตไกล
ไปไหนชอบถือกล้องถ่ายถ่ายจ้องจ้องแล้วก็พูดบรรยาย
การสอนแล้วก็เข้มข้นนักศึกษาแต่ละคนได้วิชามากมาย
ถ้าจะทำให้อารมณ์ดีชวนคุยเรื่องนี้เรื่องแมวไง
นี่แหละคืออาจารย์เจี๊ยบเห็นดูเนี้ยบเนี้ยบแต่สบายสบาย
คนที่สามคืออาจารย์เยาวภาผมบ๊อบหน้าม้าดูสดใส
เพื่อนร่วมงานเรียกพี่จูนส่วนนักศึกษานู่นเรียกแม่เยาไง คิ้วหลุยปาด้ากุชชี่เพราะแกมีอยู่หลายใบ
แกเป็นคนใจดีไม่เชื่อลองสิขอแกได้
วันก่อนขอไปแสนสองได้เลยน้องเดี๋ยวพี่จูนจัดให้
ดอกเบี้ยร้อยละสี่สิบห้า ห้าห้าห้าฉันผ่อนแล้วไม่ไหว
ที่พูดมานะล้อเล่นเพราะพี่จูนเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่
ใครๆก็รู้อยู่ว่าเป็นคุณครูที่รวยน้ำใจ
เรื่องงานไม่ต้องพูดถึงทุกคนนั้นทึ่งทำงานฉับไว
อีกทั้งเรื่องการสอนไม่เคยเกี่ยงงอนก็สอนเรื่อยไป
รับผิดชอบหลายสิ่งอย่าง ไม่เคยว่างมีหน้าที่มากมาย
นี่แหละคืออาจารย์จูนรู้จักทุกรุ่นเพื่องานยิ่งใหญ่
ปีนี้ท่านเกษียณทิ้งความภาคเพียรเป็นตัวอย่างไว้
ฉันจะจำชื่อนี้ว่าคุณครูเยาวภาตลอดไป
ทั้งสามท่านที่กล่าวมาทั้งหมดขอให้พบกุศลอันยิ่งใหญ่
พบเจอแต่โชคลาภให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไป
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งจากใจจริงชาววจกไง
ยังรักคิดถึงทุกท่านไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
แวะเวียนมาหากันยังรักและผูกพันเสมอไป
พวกเราโบกมือลารักและศรัทธาตลอดไป